สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน อันนี้คือหน่อไม้เลี้ยงน้องสะอึ่งปลูกปีกายนี่เด้อพี่น้อง ออกเรียบร้อยละ บัดนี้สะอึ่งสิไปเอาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ไร่หั่นมันบ่พอแกง หน่อไม้ไร่มันบ่พอแกง ก็เลยสิมาเอาหน่อไม้เลี้ยงน้องตื่มพี่น้อง ก็สิไปในแคมตะกร้าแล้วค่อยย่างเอา สิไปพู้นก่อพู้นพี่น้อง กาสะอึ่งก็งามแล้วเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สะอึ่งก็มาปลูกใหม่พี่น้อง มาขยายอีก เวลาเฮาบ่ได้ไปเข้าป่า เฮาก็มาหักเอาหน่อไม้อยู่เฮือนแกงพี่น้อง สบายอีกแบบหนึ่ง ย่างก็ค่อนข้างสิยากแหน่จักหน่อย เพราะย้านเหยียบกา อันนี้ก็หน่อไม้ไร่ อันนี้ก็หน่อไม้ไร่พี่น้อง ไร่สิเอามาปลูก
เดี๋ยวนะ ได้เกิด
สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า มื้อนี้ก็ให้บ่าวเขียวเป็นมือกล้อง มื้อนี้ก็สิมาตัดหน่อไม้เลี้ยงน้องสองหน่อมาแกง เพราะว่าแกงบาดเดียวให้มันแล้วเลยพี่น้อง เฮาก็สิปะไว้ให้มันใหญ่ ตัดเอาครึ่งนี้เนาะ ได้แล้วจ้าพี่น้อง ไปขึ้นบัดนี้ สองหน่อนี่ก็โอเคแล้ว จับเด้อพี่น้อง เป็นเหยียบตา ยังพัดอาบน้ำ แล้วก็ ปอกเลยพี่น้อง ขึ้นไปเทิงเฮือนมันจั่งบ่ได้เปื้อนอีก ปอกปะอย่างนี้เลย หน่อที่สอง หน่อไม้เลี้ยงน้อง บ่แม่นหน่อไม้จังไค จักหน่อยสะอึ่งจึงอาบน้ำ เรียบร้อยพี่น้อง ขึ้นแกงมัน ບາດນີ້ກໍຊິມາເກັບຍອດໝາກອຶພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າຍອດຟັກທອງ ຂອງແມ່ເຖົ້າລີ. ແມ່ເຖົ້າລີອາດຈະບໍ່ໄດ້ກິນນຳ ເພາະວ່າເພິ່ນມາ ເພິ່ນໄປທຸລະເພິ່ນ ເພິ່ນກັບມາ ເພິ່ນຈະໄດ້ກິນເຂົ້ານຳມື້ນີ້. ເຮົາກໍຊິກິນກ່ອນ ເອົາຍອດໝາກອຶໄປແກງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເກັບບັກຫຼາຍ ເຖົ້າລີປູກ ຂະຫຍັນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍແບບນີ້ແຫຼະ ປູກໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານກິນ. ນີ້ໝາກອຶລາວ ໝາກອຶລາວ ໝາກແຂ້ງຂົມກໍສອງກົກສາມກົກ ເອົາແຕ່ຍອດມັນມາແກງ ມັນຈັ່ງແຊບ. ຕອນນີ້ຊື້ກະແກງໃສ່ປາແດກໃສ່ໝູຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍຊິລໍມັນພົດຈັກໜ້ອຍ. ຜັກຂອງເຮົາກໍມີຍອດມັນແກວ ແລ້ວກໍມີເຫັດອັນພຸງແລ່ນພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຍອດອັນມັນແກວ ແລ້ວກໍຜັກ ແລ້ວກໍມີສະແງງພີ່ນ້ອງ. ມາ ມາ ໃສ່ຜັກແລ້ວນະຈ້າ ຊຶ່ງເປັນຊິກະລ່ອນ. ຕັກແກງໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ ຊຶ່ງກໍແກງແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ໃຫ້ບ່າວຂຽວຕັກ ຕັກໃສ່ຖາດເອົາພີ່ນ້ອງ ມັນຈັ່ງສຸກ ມັນຈັ່ງເຢັນໄວ ເພາະວ່າຕັກໃສ່ຖ້ວຍມັນນານເຢັນ ເພາະວ່າເຮົາຫິວເຂົ້າແຮງລະ. ຕັກອີກພີ່ນ້ອງ ມັນຮ້ອນກິນນີ້ ຕັກເອົານ້ຳມັນບັດນີ້.
เรียบร้อยพี่น้องแกงหน่อไม้สะอึ่งตักกันเรียบร้อยแล้วใส่ถาดบากใหญ่พี่น้อง มาเด้อจ้าแกงหน่อไม้ไล่ปนกันกับหน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบ่หลายย่านบ่พอกิน ผักของเฮาก็มีผัก มะละน้อยแล้วก็ผักอันกระเสดแล้วผักอีตูไทยแล้วก็ มีผักสะแงงสดๆจ้า
สบายดีแล้วล่ะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อ FC ทุกกูทุกคนเด้อ
สบายดีพี่น้องสุคู่สุคนเด้อจ้ากินแกงหน่อไม้ในสายอึ่งเบาเขียวน้องใต้น้องก๊อบเด้อทั้งลาวทั้งไทยและต่างประเทศ มามามาสดฮ้อนๆนำกัน เข้าง่ายและเข้าเที่ยงนำกันพี่น้อง
พอตาหาพอตาหา
พ่อคุณไปอยู่เหมือนเขาขอให้สองผู้ลูกป่วนกันจ้ะ ให้น้องใต้สะอึ่งกินอย่างมีความสุขมือ
เอา อยากนั่งตั้งอีกไป
น้องจ้า
จึ๊ก เออ
อ้าวเจ้าคุณจ้า
ดากินตัวนี้แหละดา เอ๊ะ นี่ไม่ได้ครับตัวนี้บ่ต้องให้พอตักให้ อ้าวนี่อยู่ได้หนึ่งเอากินเอาเข้า ครับ มาดิมาดิมาดิ
พี่ลบแท้เว้ยฮะ พี่ลบแท้เว้ย บ่อยนะคือครับ พอแล้ว
พอแล้ว กินหมูว่าหลวงทันหนึ่งก็ได้ พอแล้วนะพอแล้วเอาพักนี่เอา ก็พักนี่เอา
แกก็กินข้าวเอา เพราะว่าบะเสียบ่อยากไปไหนเพราะว่าเพิ่นกินข้าวเช้าแล้ว สะอึ่งกับน้องใต้ถ้าจะกินข้าวเช้า ไก่ก็เพิ่นอยู่นะ
สบายดีพี่น้อง ทีมไก่ประจำแกงหน่อไม้ง่ายเด้อ เข้าง่ายแม่เฒ่าเด้อ
คือง่ายพอดีพี่น้อง
ง่าย
แกงไม้เข้ามาแซ่บ อีก๊อบกับป่วน ยัดตกเตียง นอนอึกเท่านี้
เอามาหน่อย มากับแม่มันไง
ไก่ไว้เกลือว่าไก่วนเนี่ย ไก่กะวนเนาะ ไก่เฮารีบไปเกลือเข้า
เอาไปนะ อันนี้ไก่กิน มันไปแต่เช้าไปแต่แจ้ง
แซ่บพี่น้อง แซ่บ
แกงไม่ได้เกลี้ยง
แกงไม่เลี้ยงไรกับไม่เลี้ยงน้อง อีกกับตัวป่วน แซ่บปะจ๊ะ
แซ่บ
ผัก <coughs> ผักบงซื้อมาหลายมื้อมันอยากเหี่ยว มันไม่ผักสด ผักสะแงงผักสด ส่งเสียงแล้วนะ อย่าออกมา คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้า คลิปนี้กล่าวว่าสบายดี
สบาย
สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย
บาย.